การแข่งขันอยู่ที่ หนองแวงนำอยู่ที่5-4นะครับ บ้านจานไล่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้หนองแวง รุ่มจากหน้า เขตประตูของตัวเองครับ หนองแวง ได้บอลอยู่ ครับกำลังใจจดใจจ่ออยู่ครับ ปุ๊บ โยนบอลลงมา หนองแวงค่อยๆลำเลียงเข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลี้ยงบอลขึ้นมาปุ๊บปุ๊บเท้าเท้าเท้าปุ๊บโอ้ยหลบขาหลอกบ้านจานตะบอลได้บ้านจานยิงโอ้ เข้าแล้วโอ้ ตีเสมอเป็น5-5นะครับ ครับตอนนี้ผู้ชมก็ประมาณ 34,000 คนนะครับ แล้วทางสนามนะครับ ตอนนี้ เสมอกันอยู่ที่5-5นะครับ หนองแวงจะได้เริ่มเล่นลูกขึ้นมาจากหน้าประตูตัวเอง หนองแวงถอยไปเป็นกิโลเลยครับวิ่งเข้ามาดูเต็มเลยเตะเต็มเลยโอ้โหพลังเทอร์โบแต่บ้านจานบล็อกเข้าไปได้บ้านจานเตะสวนขึ้นมาบ้านจานโอ้โหสกัดออกข้างไหมครับ บ้านจานได้อยู่เป็นลูกทุ่มของหนองแวง หนองแวงทุ่มเข้ามาบ้านจานวิ่งเข้าไปบล็อกว่าไงตรงนี้ ออกหลังไปครับโอ้โห วันนี้มีการได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยนะครับบ้านจานนะครับนักฟุตบอลนะครับ ยังพร้อมการแข่งขันอยู่นะครับ หนองแวงได้ไหมครับ หนองแวงครับเวิร์บ กำลังเลงอยู่นะครับ ตอนนี้เสมอกันอยู่ที่5-5อยู่นะครับ หนองแวงใจจดจ่ออยู่ปุ๊บ วิ่งถอยหลังเข้าไป ถอยหลังเข้าไปครับตอนนี้ ถอยหลังเข้าไป บ้านจานรอพร้อมเต็มที่นะครับ บอลไว้วิ่งมาเต็มที่โอ้โหเตะตรงนี้สไลด์ออกมาบ้านจานเอาไว้ได้บ้านจานเลี้ยวไปบ้านจานยิงบอลโอ้โห เกือบเข้าประตูครับ <coughs> หนองแวงได้บอลอยู่หนองแวงเลี้ยงบอลไปที่หนึ่ง หนองแวงสับขาหลอกที่หนึ่งปุ๊บบ้านจานโอ้โหหลบไปบ้านจานหลบไปแต่บ้านจานแย่งบอลขึ้นมาได้บ้านจานปุ๊บเตะปุ๊บเตะ ลูกนี้ออกข้างไปนะครับโอ้โห โอ้เวลาก็ใกล้หมดขึ้นมานะครับ บ้านจานได้บอลอยู่ เป็นทางหนองแวงครับลำเลียงบอลขึ้นมาจากหน้าประตูมีผู้ชมเข้ามานะครับ มันเลี้ยวออกมาที่ข้างสนาม มาปุ๊บเราเตะชิ่งออกมาออกข้างไปครับเป็นบ้านจานได้บอลนะครับตอนนี้ บ้านจานได้บอล บ้านจานได้บอลอยู่บ้านจานตอนนี้บ้านจานเตะมั้งบ้านจานเตะปุ้มโอ้โห หนองแวงเซฟไว้ได้ครับ หนองแวงครับปุ๊บเขี่ยบอลขึ้นมาไปหนองแวงปุ๊บโอ้โหจริงจังมากเลยครับตอนนี้เลี้ยงบอลขึ้นมาเตะป้าติดอาจารย์ว่าไงว่าไงยิงโอ้ เข้าไปเลยครับเป็นบ้านจานนำไปนะครับ6-5ครับ โอ้ยไอ้บอลหนองแวงไม่ได้แล้วต้องตามเกมจะหมดเวลาแล้วเตะโอ้โหบ้านจานเตะไม่ได้ตรงนี้โอ้โหเซฟไม่อยู่ครับเสมอกันที่6-6เวลาใกล้หมดขึ้นมาแล้วบ้านจานเรียกบอลเหมือนมั้งบ้านจานเตะป้าตรงนี้โอ้โหฟาวครับ นอกกรอบครับ ตอนนี้เป็นจุดโทษนะครับของบ้านจานนะครับบ้านจานเตะไปโอ้โหเซฟไม่ได้ครับ โอ้โหเตะไวนะครับ6-6ครับตอนนี้ หนองแวงได้บอลอยู่หนองแวงขึ้นมาที่กลางสนาม หนองแวงทำโอ้โหเล็งครับวัดระยะครับหนองแวงเตะลูกนี้ปูมา ออกหลังไปครับ โอ้โหบ้านจาน ได้บอลมานะครับตรงนี้ โอ้ยบ้านจานได้บอลอยู่ปาบเตะมาติด บ้านจานโอ้โหพุ่งเซฟไปนะครับ ยังได้อยู่ครับตรงนี้ครับ บ้านจานเตะมาติดหนองแวงเตะโอ้โหเกือบไปแล้วนะครับ ออกข้างประตูไปน้อยเดียวครับ โอเคลูกนี้เป็นลูกเวลาใกล้หมดมาเต็มทีนะครับบ้านจานช่วงนี้ท้ายเกมแล้วบ้านจานเลี้ยงขึ้นมาตรงกลางสนามหนองแวงเตะได้โอ้โหลงไปว่าไงตรงนี้โอ้ยขึ้นมาได้สกัดออกมา อยู่ที่ข้างประตูบ้านจานได้บอลอยู่ หนองแวงยังลุกไม่ค่อยขึ้นบ้านจานเตะปุ๊บติด ปุ๊บบ้านจานลงมา ดีครับสนามปุ๊บบ้านจานแย่งกันอยู่ที่กุ๊กคิก ออกหลังมาเลยแบบปี๊ดปี๊ดปี๊ดหมดเวลาการแข่งขันครับ นักกีฬามาที่กลางสนามเลยครับ อันแก๊ปมาที่กลางสนามเลย หมดเวลาการแข่งขันนะครับเอาสวัสดีผู้ชมก่อนก็สวัสดีผู้ชมมาเลย สวัสดีครับสวัสดีครับจับมือกัน โอเคครับนี่บ้านจานหนองแวงนะครับเสมอกันไปที่6-6นะครับวันนี้